มาหลวงปู่เนนคำฮะบินข้ามประเทศมาเพื่อเป่าน้ำมนต์ฮะให้กับลูกนี้เป็นลูกนี้ครับผมมันต้องมาแล้วฮะ พร้อมนะเนนหลวงปู่ครับเป่าแล้วเพียงเอามาจังหวะนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วกิ้งมาขวานิดนึงขวานิดนึง เอาละฮะกลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับเกม Hero of the Earth นะเราจะมาร้อนกันอย่างต่อเนื่องฮะใน อี พี ที่สองครับผมกับการหยอดปิงโกะฮอนเดย์ นี่ครับผม <laughs> ฮอนเดย์เวอร์ชันครับผมนี่ฮะเมอร์ลิกปิงโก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 กับไอ้นี่ฮะ กิจกรรมครับผมนี่เลยนี่เลย กิจกรรมฮะลุ้นรับ เซตสยามนะรอบที่สองครับผม รอบที่แล้วใช่ไหมเราก็ได้เป็นนี่ฮะไลเซนลานะครับผมกับนี่ฮะแรมเพจใช่ไหม รอบนี้ครับเราขาดอีกแค่สามตัวเท่านั้น สามตัวที่ว่ามีนี่ฮะ มีสยามเออร์สแคปนะฮะแล้วก็มีเคนนะครับผมอีกตัวที่มันถ้าลงกรอบเพชรก็มีโอกาสได้ก็คือนี่ฮะแซนเวจครับผมห้างตั๋วนะเอาฮะ รอบนี้เราจะมา พิชิต เซตสยามกับอีกสองตัวด้วยตั๋วเพียง หนึ่งพัน เอ้ย แปดพันห้า แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าดูเดือดแน่นอนคลิปนี้ฮะ อ่าว่าแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเมื่อกี้ จัดก่อนจัดก่อน นี่ฮะ ตอนนี้เขาคูณนะฮะคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะ สอยฮะสอยก่อนสอยก่อน นะฮะ สอยกันอย่างต่อเนื่องสอยอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือ ก๊อกที่สามฮะถ้าก๊อกสองก๊อกสองยังไม่ได้อีกนี่มึงบอกเลยเดี๋ยวเจอก๊อกสามต่อฮะมันจะเริ่มอุ่นๆหน่อยๆนะฮะก๊อกสามเนี่ย ไปฮะ ยาวไปยาวไป เอาครับผมตอนนี้มี เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ทองนะฮะอ่ะ เอาครับผมมาเรียบร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ทองกับกับอีกตัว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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเข้าหน้านี้ทำไมวะเนี่ย เอามา <laughs> รอบนี้ advance กว่าเดิม แต่เราจะเล่นแค่ตั๋วก่อนนะเอาครับผมไม่รอช้าไปหยอดต่อเนื่องฮะเริ่มจากลูกแรกครับผมที่กลิ้งลงมาเอาครับผม จังหวะนี้สวดมนต์ก็มาเอามา ตั๋วก่อนเลย โอมจิตังเม ปรองช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยขอเหอะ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 เอาวะเอาวะเอาวะ โอ้ no มันจะมันจะอุ่นๆนิดๆนะจังหวะนี้ เอาครับผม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 อืม หูยมา ตั๋วก็ตั๋ววะ จังหวะนี้ฮะบอกเลยว่ากับสามตัวในกล่องเพชรนะฮะ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วเราจะได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไอ้นี่ก็ลงตั๋วให้กูจังเลย มาซ้ายนิดซ้ายนิดซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงเอาไว้ซ้ายนิดนึงเด้งมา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 อือหือโอ้โห ลุ้นยิ่งกว่าโรนัลโดยิงอีกฮะจังหวะนี้โอ้โหมา มาผมตั๋วกันตั๋วกันต่อไป มาเอาตั๋วไปแลกตั๋วผมมีที่ไหนก็ทำกันนะที่นี่นี่แหละฮะโอ้โห ไปฮะตั๋วแลกตั๋วเนี่ยฮะจังหวะนี้ใครฮะใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เอามามามาโอ้เชิด โอ้โห ยังไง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 เอ้ยเอ้ยเพชร พระเจ้า What the fuck Oh no โอ้โหโอ้ยนิดนึง หลอกกูอีกแล้ว เอาฮะมาตอนต่อยาวไปยาวไปตอนนี้ก็ผ่านมาเก้าสองเก้าแล้วเราจะลุยกันอย่างแบบต่อเนื่องจนหมดนะฮะ ไม่หมดไม่เลิกครับผมหรือว่าจะจนครบฮะ อีกสามกล่องสามตัวเท่านั้นเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วฮะแต่ว่าลงเร็วเหมือนกัน มีแบบว่าไม้ตายไหมไม้ตายไม้ตายกิ้งมากิ้งมากิ้งมา ไปครับผมซ้ายนิดซ้ายนิดซ้ายนิด รู้สึกว่ามันจะเป็นพวกแนวเบ้ขวานะเอียงขวานิดนึงครับผมจะจะไม่ตรงเท่าไหร่นะอันนี้ โอ้โห เอามาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอานิดนึง เสียดายมากเอาไว้ กล่องทองไปกล่องทองไป เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย ตั๋วนะฮะกับการ เดินทางที่อีกยาวไกลครับผมกับสามกล่องเพชรไม่รู้ว่ายังไงฮะจะได้หรือไม่ได้ฮะเรามาลุ้นกันต่อเนื่องฮะจังหวะนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วกิ้งมาขวานิดนึงขวานิดนึง กล่องไม้ฮะ โอ้โห บางทีก็อาจจะทำบุญมาน้อยนะเราก็พึ่งบุญน้อยๆนี่แหละฮะที่จะ ช่วยให้เรามีชีวิตต่อไปนะฮะ <laughs> กล่องเพชรมาเลยเหอะมาเลยเหอะมามามาฮะโอ้โหกล่องทองฮะ โอ้โห ตัวไม่อยากได้แล้วมากล่องเพชรแหละกล่องเพชรกล่องเพชร โน โคตรเศร้าชีวิต เอามามาซ้าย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 ยัดโลกล่องเพชรไว้ให้โอ้โหมาไวไว้ตีนี้ คลิปนี้ฮะ สยามวอริเออร์สแคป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 โอ้โหดีใจผม โอ้โห วันนี้ฮะคลิปนี้ เรามาไวว่ะเฮ้ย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  เอาฮะตอนนี้เหลือสยามวอริเออร์นะเคนครับผมกับ ห้างตั๋วแซนเวทฮะกับอีก เจ็ดพันห้าร้อย ตั๋วเราลุยกันต่อเลยฮะไม่รอช้าผมลุยกันต่อเนื่องยาวไปยาวไป เอาฮะ ขออย่าให้เรื่องต้องปล่อยก๊อกสามเลยเห็นเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ทองเนี่ย ถ้าวันนี้ไม่มีอีกเดี๋ยวได้เห็นก๊อกสามกันแน่นอนนะ อี พี สามแน่นอน เอาไว้มาเลยมาได้มาได้ เอาฮะเอาฮะเอาฮะมาไวว่ะมาไวว่ะมาไวว่ะ เอาเว้ยเฮ้ยมามามาที่มาที่มาที่สักหน่อยนะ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  โอ้ โอ้โหกล่องเงิน ลุยกันอย่างต่อเนื่อง เอาตั๋วไปแลกตั๋วฮะโอ้โห มามากล่องเพชรกล่องเพชร เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหเพชรตั๋วอีกแล้วกล่องเพชรกู เอามาลุ้นกันต่อฮะ เจ็ดพันสามร้อย ตั๋วกับกล่องหน้าที่ ไม่รู้ว่าจะลงกล่องเพชรให้อีกหรือเปล่านะบางที เราอาจจะแบบว่าใช้แค่ห้าร้อยตั๋วแล้วลงกล่องเพชรสองอันก็ได้นะโอ้โหเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมาก เอาไว้เฮ้ย ตัวอีกแล้ว มา ยาวไปยาวไปยาวไป ทฤษฎงทฤษฎีอะไรไม่ต้องฮะคลิกอย่างเดียวผม ตั๋วมันเยอะฮะเราจะรีบทำเวลานะว่า มันจะจบบรรลุนะฮะภารกิจนี้ ตอนไหนนะฮะเฮ้ยเฮ้ยกองเพชรว่ะกองเพชรว่ะรอบสองไว้ให้วันนี้มาว่ะเจนลูสยามวอริเออร์เคนเย็ดเป็ด เอาว่ะเฮ้ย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 โอ้โหเสียงหายเลยฮะ ดีใจสัสเอาว่ะเฮ้ย แม่งมาว่ะ ตอนนี้นะ เซตสยามครบแล้วโอ้โห โอ้โห เอาฮะหลังจากที่เราสะสมเซตสยามครบแล้วรอบนี้ฮะแต่เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีนี่ครับผมแซนเวชฮะกับกล่องเพชรครับผมซึ่งเรายังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยฮะไม่รอช้ากับอีก เจ็ดพันสองร้อย ตั๋ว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 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหมกับไอ้เจ้าตัวห้างตั๋วเอาฮะโอ้โหอารมณ์ดีครับผมได้แล้วครบแล้ว มาลุยกันต่อฮะ อืมมา ต่อเนื่องต่อเนื่องยาวไปครับผม สง แบบว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจครับผมเราไม่ต้องไปนี่แล้วไง ไม่ต้องไปใช้ตรงทองนี้แล้วไง เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วไง เอาฮะมาลุยกันต่อเนื่องฮะขวานิดขวานิดซ้ายหน่อยขวานิดอื้อหือกล่องไม้ฮะ ไปฮะไปฮะเอาเว้ย เอากล่องทองว่ะ แม่ รู้สึกโล่งใจครับผมหลังจากที่ อี พี แรกนะฮะเราก็นั่นแหละฮะตามยถากรรมครับผม กดแม่ง สี่พันแปดร้อย ทอง ชิบหายลงให้สองกล่องแล้วดันได้ใส่ลายเส้นลายอีกนะเฮ้ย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 นึกว่าจะ จบไวว่ะนึกว่าวันนี้คลิปนี้จะจบไวเป็นพิเศษนะฮะแม่มันยังไม่จบมันยังยื้อให้เราฮะอยู่ด้วยกันต่อฮะบอกสงสัยอยากให้คุณผู้ชมมาอยู่กับผมนานๆนะฮะ เราก็จะอยู่ด้วยกันเรื่อยๆฮะเราจะมีแบบว่าภารกิจแบบนี้มาให้ชมกันเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่านะ ที่มาดูแบบความชิบหายของผมนะ <laughs> ถ้าชอบก็ กดไลค์มา <laughs> มาเราจะมีแบบว่าแจกความวัดวายความชิบหายให้ดูกันต่อเนื่องนะตอนนี้เอาวะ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  นิดเดียวนึกว่าจะจบไวว่ะมันมาล้อหลอกกับเราฮะนิดเดียวเท่านั้น ไปลุยกันแบบว่า ต่อเนื่องฮะไม่ไม่หยุดฮะไม่หยุดไม่มีหยุดฮะ channel นี้ ยาวไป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 อุ้ยกล่องไม้ไปเฮ้ย เอาฮะมา มา กล่องเงินไว้เฮ้ยเอาฮะตอนนี้ก็อยู่กันที่ เจ็ดพันสองร้อย ตั๋วเหมือนเดิมนะแม่เอาตั๋วไปแลกตั๋วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย เอาเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไว้เอาไว้เอาไว้ นิดเดียว เฮ้ยมาให้เฮียหน่อยนะมาหน่อยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุดท้ายแล้วนะสายสยามก็ได้แล้วนะ ไม่ฟังเลยลงแต่ตั๋วอย่างเดียวเลย โอ้โหเหมือนเอาให้เพื่อนๆมาดูความความชิบหายของ รหัส channel กูยังไงก็ไม่รู้นะฮะแม่ง มานั่งดูตั๋วแลกตั๋วเนี่ย <laughs> ถามจริงสนุกกันไหมเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ย ลงให้กูเถอะจะได้ปิดคลิป รู้สึกว่ายืดเยื้อมากคลิปนี้ยาวนานเหลือเกิน เอาฮะสุดท้ายแล้ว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  oh no
What the
shit
fuck?
What the fuck ไม่ลองให้กูเลย เอาไว้ให้เอา เอาขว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 า no
Oh, hot, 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 hot.
เราก็ได้เดินทางกันมานะฮะ เกือบเกือบครึ่งทางแล้วนะครับผม เราก็ยังอยู่กันต่อไปนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะฮะ เอาฮะ ยังไงยังไงตรงนี้ตรงนี้ซ้ายลงแล้วลงแล้วลงแล้วมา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 แล้วโอ้โน โอ้โหหลอกกูชิบหายเลยจังหวะนี้จังหวะนี้มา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 ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง ช่วงนี้มันมาป้วนเปี้ยนแถวนี้บ่อยนะ แล้วก็ นั่นแหละครับผม ได้แค่ลุ้น ลุ้นกันต่อเนื่องลุ้นกันยาวๆไป สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า ตัวผ่านไปมา เอาไว้กล่องเพชรสุดท้ายสุดท้ายแล้วมาว่ะชิงซ้ายว่ะชิงซ้ายว่ะเช็ดลูกเช็ดลูกโอ้เช็ด โอ้โหมาถึงแจ๊ตรงนี้แล้วนะเอาไว้เอาไว้รอบนี้รอบนี้รอบนี้มันต้องเซอร์ไพรส์กูหน่อยละอือหือ ยังไงครับผม โอ้ ก็ไม่รู้นะว่า เพราะอะไร <laughs> มันใช้กฎอะไรหลักอะไรในการสุ่มลงกล่องเพชรนะ หูยบางทีจะได้ง่ายก็ได้ง่ายจริงๆฮะไอคนได้แบบว่ากดแทบตายนะรอบแรก กดแม่งครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เลยฮะ หูยบอกเลยว่าอยู่ที่ดวงจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้รอบนี้ ไม่ได้ครับผม โอ้โหไม่มีอะไรลุ้นกว่าการหยอดปิงโกอีกแล้วฮะอ่ะจริงๆแม่ ให้ลงว่ายากแล้วแม่งลงกล่องเพชรนี่โคตรยากครับผม มาหน้าห้างตั๋วหน้าห้างตั๋ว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  โอ้โหได้แต่ตั๋วฮะห้างไม่มา เอาไว้เฮ้ยรอบนี้รอบนี้ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงอืม ลูกแรกผ่านไป ลูกสองลูกสามค่อยๆผ่านไป โอ้โหมึง โอ้โห มาครึ่งทางผ่านไป เราจะมาดูกันต่อนะว่า จะลงให้หรือเปล่านะกับตั๋วครับผม ตั๋วใกล้เคียงแล้วแม่งกูจะเอาทั้งตั๋ว โอ้ยทั้งตั๋วกู มาเลยเฮ้อะ เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะเอาหน่อยวะจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละอือหือ ชิบหายไม่ทำแบบนี้กับพ่อได้ลูกเอ๋ย เฮ้ยเฮ้ยกิ้งขวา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  ก็ตอนนี้ก็เหลือสามประมาณสามพันห้านะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะจะจะอยู่ได้จะไปหรืออยู่หรือจะไปแม่มันบอกว่าอยากให้อยู่ต่อด้วยกันนานๆนะครับผมคุณผู้ชมฮะ โอ้โห เราก็จะชมความชิบหายนี้กันไปด้วยกันนะไม่รู้ว่า จะสิ้นสุดกันเมื่อไหร่นะฮะช่วยกันลุ้นช่วยกันให้กำลังใจได้นะครับผม เอาไว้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 ซ้ายนิดนึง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 ไม่มาวะโอ้โห แม่เป็นอะไรที่ยาวนานมาก และไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะมารอบนี้รอบนี้นั่นแหละฮะตรงประเด็นมาตรงเลย โอ้โหบอกเลยว่า เหนื่อยจริงฮะ รอบนี้ มารอบนี้แหละมึง มาหลวงปู่เนนคำฮะบินข้ามประเทศมาเพื่อเป่าน้ำมนต์ฮะให้กับลูกนี้เป็นลูกนี้ครับผมมันต้องมาแล้วฮะ พร้อมฮะเนนหลวงปู่ครับเป่าแล้วฮะเพียงเอามา โอ้โหจังหวะนี้ฮะ หลวงปู่ไม่ช่วยกูแล้วหลวงปู่บินหนีไปแล้วกลับไปแล้วขี่เครื่องบินเจ็ตไปแล้วโอ้โหไม่อยู่ช่วยกันเลย เราก็ยังจะอยู่กันอย่างต่อเนื่องฮะไม่รู้ว่ายังไงฮะจะลงให้หรือเปล่า สงสัยวันนี้ อาจจะนั่งดูกันแบบหลับๆง่วงๆนิดนึงนะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วบทมาแบบว่าเลยครึ่งทางมาสักพักแล้วนะก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะลงให้กูเลยฮะตอนนี้ หลังจากที่หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพันตัวแรกนะฮะ จัดเซตสยามจัดตัวสยามให้กูสองตัวเลยเว้ยเฮ้ยแต่นี้แม่ง หลังจากที่ เหลือเจ็ดพันนะฮะเราก็กดมาเกือบ ห้าพันแล้วนะฮะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่ากล่องเพชรจะ เข้าไปสัมผัสเลยนะครับผม ก็ทำได้แค่ทำใจนะฮะลุ้นกันต่อไป ห้างตั๋วจ๋า มาเป็นของพี่ซะเถอะห้างตั๋ว <laughs> นี่นี่ขอร้องนะ เอาเว้ยแม่งเอ้ยตั๋วอีกแล้วมามาโซนนี้โซนซ้ายอ้าวยกซ้ายมายกซ้ายมาเอาขวานิดซ้ายหน่อยขวานิดซ้ายหน่อยขวานิดซ้ายหน่อยซ้ายนิดนึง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  โอ้ no เอาฮะจังหวะนี้ครับผม หลวงพ่อครับผมธรรมชโยฮะ ขับยานบินมาแล้วฮะจานบินนะฮะพร้อมจะมาเป่าลงคาถาอาคมให้ลูกแก้วลูกนี้นะฮะ เอาครับผมหลวงพ่อฮะเป่าไปฮะชิตาเมป้อง ป้อง ป้อง no เฮ้ยโอ้หลวงพ่อกูไม่ช่วยอะไรกูเลย <laughs> โอ้โห เหลือสองพันตั๋วเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงนะจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยวันนี้ ก็ยังอยู่กันต่อเนื่องฮะว่า มาดูกันว่า เจ็ดพัน ตั๋วเนี่ยจะมีให้สักตั๋วไหมจะมีให้สักสักตั๋วไหมที่แบบว่าจะมาได้ห้างตั๋วนะปานเวทเนี่ย เอาฮะมา ต่อเนื่องต่อเนื่องยังไงยังไงรอบนี้รอบนี้รอบนี้ ซ้ายนิดไม่ได้ว่ะเฮ้ย ไม่รู้นะว่า พันหกร้อยตัวนี้จะได้สักใบหรือเปล่านะ ตัวอีกแล้วตอนนี้นะพันสี่ร้อยสิบตัวนะ เอาไว้หนึ่งอันเว้ยหนึ่งอันเว้ย ยาวไปครับผมแล้วรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายจะอยู่ไหม เฮ้ยเฮ้ยมาไวมาไวมาไวมามานิดนิดนิดตรงเนี้ยนิดเดียวเนี่ย เอาไว้ไกลไว้ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วกลางแล้วมามาทางกลางแล้วเออเฮ้ย แม่ปล่อยให้ลุ้นนะแล้วก็จากไปครับผม ไม่รู้ว่ายังไงฮะตอนนี้นี่แบบว่า เวลาก็เริ่มเลยได้มามาเป็นเวลานานแล้วนะ ก็ยังไม่มี วี่แววว่าจะลงให้กูเลย หนึ่งพันตั๋วครับผมสุดท้าย หนึ่งพันตัวสุดท้ายหนึ่งพันตัวสุดท้ายหนึ่งพันตัวสุดท้าย เฮ้ยเพชรว่ะเฮ้ยโอ้โหไม่คิดว่ามันจะมาลงแบบว่านิ่งๆเงียบๆแบบนี้นะหั่งตั๋วครับผมโอ้โห สุดยอดครบแล้วเว้ยเหลือเก้าร้อยหกสิบตั๋วครับผมอือ นี่ครับผมมาดูเหล่าบรรดานะกล่องเพชรนะผมที่เราได้มานะโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยกูนี่แม่งโคตรเทพ โอ้โหยกน้ำดื่ม โอ้โหสบายใจครับผมเอาฮะไหนๆก็ได้ครบแล้วไปรับ announcer เซตสยามก่อนเลยกันต่อเลยฮะมาอยู่ไหนอยู่ไหน announcer อยู่นี่
แผ่นดิน
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ <laughs> โอ้โหนี่กูเราแบบว่า มารับเรียบร้อย announcer ครับผม ว้าอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวใช้เลยใช้เลยใช้เลยต่อมาด้วยฮะทันครับผม นี่ฮะขี่ควายสยามชั้นมาใช้เลยใช้เลยแบบนี้โอ้โหของใหม่ใช้ทันที ต่อด้วยครับผมมีนกไหมสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง สยามทันมีไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีวะไม่เคยเห็น โอเค ไม่มีนะ น่าจะ น่าจะหมดแล้วแหละ โอ้โห สุดยอด นี่ฮะ มีสยามวอร์ดด้วย สยามวอร์ด เอาฮะ เป็นผีหม้อมาเลยฮะ หม้อ แหม่หัวกะโหลกลอยมาเลยฮะ โอ้โห วันนี้ฮะ ถือว่าคลิปนี้ ประสบความสำเร็จครับผม เรียกได้ว่า โห โคตรคุ้มค่าฮะ นี่เซิร์ชสยามเหมือน ว้า มาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไง สุดยอด เรียงหน้าเรียงตาครับผม ครบถ้วนนะ ทุกตัวครับผม เก้าตัว โอ้โห ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมากครับผม ได้ทั้งห้างตั๋ว ได้ทั้งเซตสยาม แล้วก็ไลเส้นลา คือตอนนี้น่าจะครบหมดแล้วฮะ โอ้โห บอกว่า บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆฮะ กับการที่เรานั่งรอคอยเมื่อกี้ สุดท้ายนี้ก็ อื้อหือ เพื่อนๆ คิดเห็นว่ายังไงครับผม คิดว่าที่ลงทุนไปเนี่ย คุ้มไหม หรือว่าไม่คุ้มก็เดี๋ยวคอมเมนต์กันมาด้านล่างเลยนะ และถ้าอยากให้มี อี พี ต่อๆไปครับผม แบบว่าเซตใหม่มาแล้วอยากให้ทำอีก ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างบอกไว้ได้เลยนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เดี๋ยวยังไงถ้าชอบคลิปนี้จริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้จริงๆก็ฝากนะฮะ กดไลค์ กดแชร์พวกเรานะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ฮะ คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย